วันก่อนหนุ่มพีเคได้มาเป็นพิธีกรงานเดียวกับพี่สาวโยเกิร์ตรวิวรรณมาเดินแบบ ซึ่งพีเคบอกว่าเป็นสาวที่กำลังศึกษาดูใจ ซึ่งรูปในอินสตาแกรมยืนยันว่าหวานซะ ถึงขนาดเรียกกันว่าเบบี๋แต่งานนี้ทั้งสองกลับไม่ยอมให้สัมภาษณ์คู่ สงสัยจะไม่อยากตอบเรื่องหนุ่มฮั่นเดอะสตาร์ที่มาขายขนมจีบสาวโยเกิร์ต
น้องเขายังไม่ค่อย คุ้นเคยกับพี่ๆสื่อมวลชน60 กว่าชีวิตอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นอาจจะมีการตื่นได้ยังไม่ใช่แฟนจนกว่าเขาจะบอกว่าแฟน
จริงๆเราเพิ่งจะสนิทกันเองนะคะ
เป็นพี่เป็นน้องกันแต่ว่ามีขึ้นรูปขึ้นเรียกกันเบบีอะไรอย่างนี้
เบบี อ๋อโยว่าอันนั้นเป็นสรรพนามที่พี่เขาใช้แทนตัวโยมากกว่า
แล้วอย่างล่าสุดที่มีข่าวว่าฮั่นมาจีบด้วยเนี่ยจริงเท็จยังไงคะ
น่าจะเข้าใจผิดกันมากกว่านะคะ ก็สนิทกับพี่พีเคคนเดียวค่ะ
ผมรู้จักกับน้องดีท่านอาจจะไม่รู้จักมากแต่ว่าเราเจอกับน้องบ่อยมากแล้วเรารู้ อายุขนาดนี้แล้วอะด้วยประสบการณ์เรารู้เลยว่าอะไรเป็นอะไร
มั่นใจว่าเรากุมหัวใจน้องเขาอยู่
มั่นใจครับ